ฟ้ามา ฟ้า คู่หู
โอ้ยพี่พี่
ดูฟ้า ฟ้าข้างบน ไปเปิดชุดทองเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ไปเปิดแพ็กสุด
แพ็กสุดคุ้มอ๋อมีไก่สองชิ้นมีมันบดด้วยดีดีอันนั้นอร่อยยาว
มีสอง
สองคน
สองนะพี่พี่
สองตี้
เฮ้ยเราทำได้ไหม
อืม
เองไปซื้อร้านอะไรไม่ได้ช้อย
น็อกพี่
ฟ้าเดิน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 
ไปซอยห้าบาท
เพื่อนต้องมาดิ
อุ้ยรถมา
น้องหนึ่ง
ไปเลยอือหือ
เอาใช่รถปะนะเอาไม่ได้ใช่รถโถ เสียงฟังไม่รู้เรื่องเลย
พี่พี่ฝั่งหนูมา มาแล้วนะมาข้างหน้า กะเอาคิวให้ได้แล้วเด็
ฝั่งในน็อกไปแล้วฝั่งในน็อกไปแล้ว
มัน อยู่ในห้องน้ำ
บ้านมาหรือเปล่า
เฮ้ยอยู่คานคาน
บ้านหมาบ้านหมา
เคนเคน
พี่ลงไปหาพี่
เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้โห มันโดดลงมาตรงพี่
อย่านะ
ตรงพี่เลยไหนตรงนี้เลย
ตรงไหนพี่
แต่หน่อยแต่หน่อยไหนแต่หน่อยไหนแต่หน่อย
โดน
ไอเวนเอ้ยผมกำลัง
เอาเฮ้ย
อุ้มเพื่อนมันกำลังจะเก็บเพื่อนมัน
อืมเพื่อนมันนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้วไปไหนมาแล้ว
ไหนพี่
ฝั่งไหนอ่ะ
เฮ้ยบ้านหมาไหนข้างหลังเลย
นกเถิดพี่ นกนกให้หนูเหอะ
ใช่ตัวนี้หรือเปล่านะฟ้าฟ้าดูคนก่อนฟ้าน้ำบอด
บทบทบท
หลังคาป่ะพี่
นะครับไม่เห็นวะ
ไม่เห็น
ฟ้าดูหน่อยฝั่งพี่เนี่ย
โอ้เห็นแล้ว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 
ขอมาร์คขอมาร์ค
ฝั่งพี่อยู่ตรงริมถนนริมถนนตรงนี้
โอเค สวยสวย
นี่หมดกระสุน
ขอมาอีกที อ
มาพี่
เอา
ืม
เอา ลุง
พี่ไนท์ไม่เอานะไม่เอานะพี่ไนท์ไม่เอานะ
ฟ้าลงมาฟ้า รู้ตำแหน่งแล้ว
อย่านะอย่านะ
โอเค
พี่โอรถมา
เฮ้ยมีรถมาว่ะ
เพื่อนมา
พี่โอยิงก่อนยิงก่อนครับยิงก่อน
ก็อยากให้พี่ไนท์
สวยครับสวย
เป็นอะไรไหมเป็นอะไรไหม
ไม้ตัวหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้ว
พี่ครับบ้านไกลมีบ้านไกลมี
มีมี
คนคนคน
หลังรถพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
หลุมอยู่ไหนวะ
ดูข้างหลังพี่โบ
มันมีคนข้างหลังมาเหรอพี่
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่โบหนูอยู่นี่พี่โบ อยู่ตรงล้อแตกอะ รถรถรถ buggy รถ buggy อะพี่ยังไม่ได้เติมยา
พี่เจ็บ
ไหนยิงไหนยิงมันจะโผล่ไหนยิงมันจะโผล่
ไม่เจ็บหรอก โดนอยู่
ตอนนี้มันจะโผล่แล้ว
น็อกพี่น็อกน็อก
โอเค
พี่เขาเข้าไว้เนี่ยอะไรนะ
มันคือ
เขาเรียกว่าดัก
แท็กติกอะครับทุกคน
เจเนติกคุณสี่เลยพี่
ชิปหายแล้ว ช่วยด้วย
อ่า
ไง
อยู่บนหัวพี่ไหน
เขาวิ่ง
ไหนบนหัวพี่
โอ้เขาโดดลงมาเยอะแยะเลยพี่โจ้
โอ้โห
ปล่อยเถอะปล่อยผมได้เลย
ไม่ไม่มันน็อกไปหนึ่งแล้วมันน็อกไปหนึ่งแล้วกำลังชุบเพื่อน ชุบเพื่อนฟรี
พี่โดนลงใช่ไหม
ๆใช่พี่โดนพี่ใส่เลย
ใช่ใช่น็อกน็อกน็อกไปอีก
มีรถเหรอ
มีรถส้มอยู่ขวามือ
ไม่มีอยู่มี พี่นายเอาหนูไปด้วย
สวยครับพี่โบ๊ทสวยครับ
น็อกอีกรอบ เฮ้ย มีอีกมีอีก
อุ้ยเวนะ อุ้ยมันจะซ้
ข้างล่างตรงนี้ โอ้ยโอ้ย ตาย
หมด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 เอ้ยไหนมาทันปะวะ
ำพี่หนูจะตายจริงๆหนูจะตายจริงๆพี่หนูจะตายจริงๆแต่เย็นๆนะพี่พี่
อย่าขยับสิหยุดดิ
ใจเย็นๆก็ไม่ไหวเดี๋ยวมันยิงมาซ้ายขวาล่าง
ไม่มีแล้วหมดแล้ว พี่ช่วยเปลี่ยนเสียงไอ้พวกนี้ไหมคือคืนเนี่ยน้องผมกลัวไปหมดแล้วเนี่ยหลอนบ้าหลอนบออะไรก็บอกว่าหมดแล้ว
เขายังไปอยู่คอนกันเหรอ
น่าจะเหาะลงมาพี่โบ
บ้านบ้านบ้านตรงคอนบ้าน
ไปคู่ป่ะ
บ้านสองอะครับพี่
เออ
ใช่บ้านคู่พี่
อ๋อ
เยอะ
อุ้ยอุ้ย
หนูเจาะล้อจ้ะ ฟ้าเอานะฟ้าเอาพี่เอาฟ้าเอาพี่เอา คู่หู ฟ้ามีฟ้าต้องมีโจ้มีโจ้ต้องมีฟ้าโอเคนะ โอเคอย่ามีกันเลยดีกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ยอย่ามีอย่ามีกันเลยฟ้าเราอย่ามีกันเลยดีกว่า
อืม อ้าวฟันน็อกไปแล้วเนี่ยเอ้า
อุ้ย
เอ้า เอ้า
ไม่เอารถเอารถมาด้วยเอารถมาด้วยสิ โอ้กำลังจะหล่อเลยกูเอ้ย เลือดหมด
อุ้ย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 
ฟ้ามาฟ้าฟ้ามาฟ้ามา
อ้าวไหน
พี่โบพี่โบสโมกชุบไหนเลยเดี๋ยวหนูเอาให้โอเคครับหนูรู้ตำแหน่งแล้ว
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น
แล้ววิ่งวิ่งวิ่งอยู่พี่
ซ้ายมือฟ้า
วิ่งวิ่ง
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ทำไมไม่นกวะ
อยู่ตรงไหนฟ้าที่
ตรงนี้น็อก
หมดยัง
หนูยิงที่หนูยิงตรงไหนที่หนูยิงตรงไหน
ใช่ไหม
หนูยิงไปตรงต้นไม้อะแหละ
ตายแล้วไม่
โอเคโอเค
ขออนุญาตนะครับ ทุกคนผมขออนุญาตนะไอเวน
พี่หนูสงสารเรา
หนึ่งสองกี่สิบต้นเนี่ยต้นไหนแล้ว
เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์มาพี่
ก็ต้นที่พี่ยิงอ่ะ
ขอมาหน่อย
ไปแล้วพี่ นู่นนู่น
มาแล้วไปแล้ว โอเค เลิกกัน
<laughs>
อือฮึ
<laughs>
ใครจะเซ้งต่อบ้างคันนี้ใครต่อถูกถูก
โอ้โห
ไอ้บ้าเอ้ยต้นไม้เราจะช่วยแทนที่เราจะได้ช่วยแล้วมันหมั่นไส้เลย
อ๋ออ๋อ
อ้าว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 
ไหนไหนบอกมันไปแล้ววะมันอยู่ชิดเลยนะได้
ไม่ใช่พี่
คิดเป๊ะเลย
คนละตัวคนละตัวป่ะพี่
พี่โบมันอยู่นอนอยู่มั้ง
อยู่บ้านนี้เนี่ยอยู่บ้านนี้เลย
ไปครับไป ตาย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 ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ ไหนกลางทุ่ง น็อกน็อกน็อก ไอ้มอไซค์ไอ้มอไซค์ไอ้มอไซค์ <laughs> ไม่หันไปเห็นหน้าเมียแล้วตกใจ มามา
เอาฟ้าอีกแล้วเหรอ
ฟ้า ฟ้า
โอ้ยพี่พี่
กูหู กูฟ้าไม่มีทางเลือกแล้วฟ้า เร็วไอ้ฟ้าเร็ว ฟ้ามันอยู่ซ้ายมือ
ขวามือขวามือ
ฟ้าข้างบน มาดิโอ้โหฉากก็สวยฉากนี้ก็สวย ฉากนี้ก็สวยป้า
สวย
ฉากนี้ก็สวยป้าน้องพี่เป็นไง
โอ้โห
โอ้โห ฉากนี้ก็สวยพี่บอกแล้วแล้วรถระเบิดด้วยนะโอ้โห เหมือนน้องผมรู้เหมือนน้องผมรู้ใจผม เปิดบอกโหดเกิน